ผมไม่รู้ว่าศิลปินคืออะไร ไม่รู้ว่าเขามีอาชีพ วาดรูป ขายได้ไม่เคยเห็นไม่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 เคยอยู่ในความคิดเลย ผมคิดแต่เพียงว่า ถ้าผมไปเรียนโรงเรียนศิลปะศึกษา และจบสามปีออกมาผมก็สามารถจะมาเขียนฉากลิเกได้ เพราะเป็นคนชอบโรงลิเกผมชอบโรงลิเก เป็นชีวิตเลยนะ บางทีดูสว่างคาตาเลย เนี่ยเขาคิดอยู่แค่นี้ว่าถ้าไปเรียนศิลปะศึกษาสามปีแล้วก็ออกผมก็จะกลับบ้าน มาเขียนฉากลิเก แต่ว่าเผอิญสอบเข้า ศิลปากรได้ เรียนไปเรียนมาก็เลยจบ ศิลปากรเลยจนป่านนี้ยังไม่ได้เขียนฉากลิเกเลย ผมที่เป็นคนกลัวครูโดยธรรมชาติตั้งแต่ ตั้งแต่ชั้นประถมแล้ว ไปไปเรียนศิลปากรก็ยังกลัวครูอีก ก็เลย เวลายังสงสัยว่าไอ้คนที่มาเรียนเก่งเนี่ยมันทำยังไง กว่าจะจับได้ว่า คนที่เรียนศิลปากรและเรียนศิลปะและเรียนวาดรูปเนี่ย ยังยังยังจำได้ นักเรียนเนี่ย ให้ซื้อสมุดเล็กๆไม่มีเส้น ที่สามารถพกไปไหนแต่ไหนได้และบอกให้เขียนรูปอะไรก็แล้วแต่ ที่เห็น จะลอกหรือจะเขียนจากของจริงก็ได้ เคล็ดลับมันมีอยู่อย่างเดียว คือเขียนรูปเยอะๆเขียนรูปทุกวัน เขียน อะไรก็แล้วแต่ จะเรียนวาดเขียนให้เก่งเนี่ย จะต้องเขียนรูปทุกวัน